สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อเฮาสองคนน้าหลานเช่นเดิมจ้า ที่ช่อง Nooring channel ค่ะ ค่ะ มื้อนี้เฮาก็มีก้อยข้าวปุ้นเนาะจ้า ก็มีผัก ก็จะมีผักที่เพิ่นแถมมานำร้านล่ะจ้า ก็มีบักถั่ว แล้วก็กะหล่ำลวก แล้วก็ใบอิหยังก็ล่ะ ใบแมงลักจ้า แล้วเฮาก็มีไอ้มะระแกล้มจ้า มะระแกล้มนำ
เหมือนเดิม
อันนี้เอาเม็ดออกเรียบร้อยเด้อจ้า มะระเหมือนเดิมจ้า มาค่ะ มากินกันเลยจ้า เดี๋ยวขอใส่ไอ้บักพริกก่อนเนาะ เอาเผ็ดบ่
ใส่แล้วกินบ่ได้ ย้าน
ได้ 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 ใส่หลาย เดี๋ยวหลานกินบ่ได้
บ่
เดี๋ยวขอคนก่อนเด้อจ้า ใส่มือเลยเด้อค่ะ น้ำลายแตก เอาผักใส่นำ ใส่มือเลยเด้อพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ามื้อนี้
แต่มีแต่ประมาณ ใช่ครับ
คือแดงจึ่งขึ่งเนาะ กินได้บ่เนาะนี่ คันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้า คำแรกเฮาเนาะ กินกับมะระเลย ใส่มือเด้อ
ใส่โลด ล้างแล้วบ่มือ
ล้างแล้ว บ่ล้างได้หยุมคำ มาจ้า คำแรกเฮา เอาคำใหญ่ๆ ไปเลยจ้า
นี่นะครับ คำแรก
ขออนุญาตใส่มือแล้วจ้า ใส่ช้อนมันกินบ่ค่อยแซ่บ
อย่างน้อยก็ย้านได้ใส่มือคือกันอยู่แหละนี่ คำที่สองเนาะพี่น้อง
มาเด้อค่ะ กินนำกัน
อุ้ย เหี่ย
โอ้ แมงหวี่ก็หลายหลาย มื้อนี้เฮาก็มานั่งถ่ายอยู่ทุ่งนาเด้อจ้ะ ถ่ายอยู่นาเฮาเอง มาเด้อ ไผหิวก็มากินนำกันเด้อจ้า มาเด้อ
ใส่มือแล้วเด้อบาดนี้
<chuckles>
นี่จ้ะ
แซ่บ มาถ่ายคลิปมื้อใดก็มีแต่หิวข้าวติ
ข้าวเช้าเด้อครับนี่ โอ้ย เหี่ยอีกล่ะ บ่ใส่ล่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิมาเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังเราคือได้มาถ่ายคลิป คืออยากเป็นยูทูบเบอร์เด้ แต่กี้เนาะ แต่กี้นี่ไอ้หรั่งนี่ก็จะเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีเนาะ พอบัดนี้มีลูกคนที่สอง แม่ก็บ่ค่อยสำบาย แม่เพิ่นก็บ่ค่อยสำบาย
ค่อยแข็งแรง
เพิ่นบ่แข็งแรง เพิ่นก็ป่วยอยู่พักหนึ่ง ก็เลยลาออกจากงาน ลาออกจากงานมาเบิ่งลูกเอาเองจ้ะ มาเบิ่งลูกเอาเอง พอดีบัดนี้ ช่วงมาอยู่กับลูก ลูกก็ไปโรงเรียนเนาะ ลูกก็ไปโรงเรียนเบิดทั้งสองคน ก็เลยว่าง ก็บ่มีหยังเฮ็ด ก็เลยมาคิดนำหลาน อยากเป็นยูทูบเบอร์ อยากเป็นคนมักกินเนาะ เป็นคนมักกินอยู่แล้ว ก็เลยอยาก
มักกินมักเที่ยว
ค่ะ มักกินมักเที่ยว ก็เลยอยากลองมาเฮ็ดยูทูบเบอร์เบิ่ง ว่างๆ โอ้ย อยากลองมาถ่ายคลิปเบิ่ง ว่างๆ ก็นี่ล่ะค่ะ ความเป็นมาที่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ มาค่ะ คำใหญ่ๆ อีกจักคำ
บ่ขมเด้ มะระหวาน นะครับ มีคำ คำใหญ่ๆ นัวแฮงนะครับ เทิงขี้มือเทิงน้ำปลาแดก คลิปนี้ก็บ่เว้าหยังหลายแล้วครับ หิว
หิวอีกแล้ว
ตัวป่วนมาแล้ว
<laughs> เสียงตัดหญ้าอยู่นี่ก็เป็นเสียงพ่อข่อยตัดหญ้าเองเลยทุกคน สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
แมทธิวครับ
โอ้โห อยากออกกล้องด้วยเหรอ มาพี่น้อง แซ่บกะแซ่บ เผ็ดกะเผ็ด คันบ่เผ็ดมันกะบ่แซ่บเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ เผ็ดหลาย แสบท้องเลย
เผ็ดจนปากแดงนะครับพี่น้อง นะครับ คำใหญ่ๆ
บีบตากันซะเนาะ <laughs> 3 นิ้วไปเลยพี่น้อง ใจก็อยาก 5 นิ้วพู้นเด้ กินผู้เดียวนี่ข้อยห้าแล้วเด้นี่ <laughs>
นี่นะ
ก็บ่ค่อยอิหยังมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งดอก
เบิดแล้ว กินอย่างเดียวบ่เว้า สิเบิดอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษครับ
เฮาสองคนก็ฝากช่องเล็กๆ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเฮาให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
คลิปหน้านี่เฮาสิมากินหยังก็รอติดตามเบิ่งนะครับ แต่ส่วนมากสิมีแต่ของบ้านๆ อาหารอีสานนี่แหละครับ เฮาเป็นลูกคนอีสานเนาะ ลูกพันธุ์ข้าวเหนียว
เนาะ
เติบโตไปนำกันนะครับ
เป็นหยังล้างกินแล้วล้างต้องซิด ซิดมือ โอ้ เผ็ดอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
แดกออก
นัวนัวพี่น้อง นัวแฮง อีกคำหนึ่งเฮาก็จะไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อิ่มแล้ว อีกคำหนึ่ง
ซดน้ำแหน่
มื้อนี้เฮาสองคนก็กินอิ่มแล้วเนาะค่ะ ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เฮาสองคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะมากินหยังให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมาติดตามกันเลยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย